เคมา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  อุ้ย <laughs> อุ้ยโบนัส โอ้ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยโบนัสมาซะแล้วเนี่ยโอ้โห วันนี้มาในงบ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนี่ตอนนี้เลยพันพัน สองร้อยแล้วนะ โอ้โหเฮ้ย แจ็คพอต เออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะโบนัสโบนัสโบนัส นี่แจ่มโบแจ่มโบเหลือจะเชื่อนะทุกคนนะ โอ้โห สูตรสูตรสูตร
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละจ้ะสวัสดีนะจ๊ะทุกคนนะวัยรุ่นสล็อตโลมาทุกคนนะจ๊ะวันนี้พบกับบางอีกแล้วนะโอ้มาแปลกวัยรุ่นสล็อต <laughs> โอเคมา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  อุ้ย <laughs> อุ้ยโบนัส อู้มาเฉยเฮ้ย เออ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 เอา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  เออเออเอาเอาเถอะเอาเถอะ เอา โอเคใครที่ชอบใครที่มารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะไม่กดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เออ โอ้ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยโบนัสมาซะแล้วเนี่ยโอ้โห วันนี้มาในงบ หนึ่งพัน บาทนะทุกคน หนึ่งพัน บาทตอนต้นเกม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตอน เล่นมาปุ๊บปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้แล้วนะทุกคนนะ เออ เอาไปคำนวณกันดูเอายอดเครดิตแล้วก็ไปคูณดู เออ ดูซิว่าวันนี้ เราจะได้เท่า ไหร่นะ <laughs> รอเรือมาชัดเลยนะ <laughs> เออ มาโอ้โห หมื่นสี่ โอเคปรับเรท ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วทุกคนนะ นี่ตอนนี้เลยพันพัน สองร้อยแล้วนะ โอ้โหเฮ้ย เกินไปมุ้ย โอ้โหแต่สองเท่าอ่ะ โอ้โหเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย เกินไปมุ้ย ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะทุกคน <laughs> เกลียดเสียงตัวเองมากเลยวะ <laughs> เออ เฮฮาทุกคนเฮฮาเฮฮา เฮฮากันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อย่าซีเรียส เออมารับชมคลิปนี้อย่าซีเรียสรับชมเพื่อความบันเทิงเกือบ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 แจ็คพอต เออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะโบนัสโบนัสโบนัส นี่แจ่มโบแจ่มโบอะไรวะอะไร อะไรคือโบนัส สามรอบติดเลยวะ เฮ้ยงงมากเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย โอเค โอเค โอ้ช่วงนี้โบนัสออกไม่ค่อยปังเลยเนี่ย โอ้ย <laughs> งงแงเนี่ย งงแงเนี่ยออกไม่ค่อยปังเลย อะไรวะ ออกไม่ค่อยปังเลย เจ๋งอะ แต่ก็มานะเอ้ยไม่ได้อ่ะมันขาดนิดเดียวเองเมื่อกี้โอ้โห อะไรอ่ะ เหลือจะเชื่อนะทุกคนนะ โอ้โห สุดสุดสุด สุดจริง มาอีกได้ไหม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  ขอละขอละ อืม เอาเม้นที่แล้วนะคุณเดอะซัน เอฟ เอฟ นะ กินข้าวครับเฮียแล้วจะมาดูใหม่โอ้ยได้ครับ <laughs> โอ้ตามสบายเลยครับ เออดูตอนไหนได้เออกินข้าวเสร็จกินข้าวไปดูไปก็ได้นะ เออ กินข้าวครับเฮียแล้วมาดูใหม่โอเคได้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  โอ้ย เม้นก่อนหน้านั้นนะคุณเดอะซันเอฟคุณเดอะซันนี่มาทุกคลิปเลยนะผมสังเกตแล้วนะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย what the fuck what the fuck เฮ้ย โอ้โหกำลังดูเม้นเลยมาเลยนะ เลย โอ้โห big win ทุกคนนะ big win นะ สามหมื่นเก้าโอ้โห สุดจริงสามพันนะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ โอ้ กำไรพอสมควรแล้วจะต้นทุน หนึ่งพัน นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะโอ้ก่อนไปโอเคแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมนะ กับสล็อตบัง เซียดคูณสองนะจ๊ะไปแล้วนะบ๊ายบาย